ครับ เช้านี้ที่ตลาดชนบท ขอนแก่นนะครับ ผมถ่ายภาพ ไอ้ไอ้พ่อพันธุ์ หล่อเนี่ยเข้ามาในตลาดชนบท หลายตัวนะฮะเนี่ยฮะไอ้ตัวนี้ก็หล่อนะฮะก็ยังไม่เจอเจ้าของนะครับ นะครับ ก็คงจะขายราคาอิงเนื้อนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะที่ที่นำเข้ามาตลาดนะครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับไอตัวนี้ก็หล่อนะครับ ตัวนี้ตัวสีแดง บอกสีข้าวเปลือกเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็ยังไม่เจอเจ้าของนะไอตัวขาวนี่อีกตัวหนึ่งนะ นะครับ นี่นะครับ ก็ไอตัวอยู่ไกลๆโน่นอีกตัวหนึ่งนะ นะครับ มีหลายตัวนะพ่อพันธุ์เข้ามานะครับ ตลาดชนบทนะครับ ก็ ลักษณะนี้ก็ขายอิงเนื้อกันนะนะ นะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ